OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ จากคลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องทะเลทรายใน EP ที่ 3.3 นั้น ผมได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของกษัตริย์ชารัมชาให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ก่อนเลยนะครับในยุคนั้นเนี่ยหลังจากที่ตัวของกษัตริย์ชารัมชาสามารถขึ้นครองบัลลังก์จนได้รับสมญานามกษัตริย์เหนือกษัตริย์แล้วเนี่ยเขาก็ได้สร้างเสาขึ้นมาทั้งหมด 7 ต้น และแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นเพื่อปกครองเมืองต่างๆนะครับซึ่งเนื้อหาของเมืองที่ตัวชารัมชาเนี่ยได้แต่งตั้งกษัตริย์ไปปกครองนะครับก็จะถูกเปิดเผยออกมาแบบชัดเจนเลยด้วยกันทั้งหมด 3 เมืองครับได้แก่เมืองแรกทูเลทูลาเมืองแห่งนครไพลิน ปกครองโดยกษัตริย์นามว่าทูแมนยุนเมืองต่อมาครับเมืองซาเลนครแห่งนักรบทองคำอัมพันธ์ปกครองโดยกษัตริย์นามว่าทูรานคาการ และเมืองที่3ครับเมืองไอคานุม เมืองแห่งธิดาจันทรา ปกครองโดยกษัตริย์นามว่ากาซาฟ ซึ่งต้องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าการที่ฮูแมนยุน ทูรานคาการ และกาซาฟเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์โดยชารัมชานั้น แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าพวกเขานั้นน่าจะมีความสัมพันธ์บางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นในตอนที่ตัวของชารัมชาทำสงครามรวบรวมเมืองต่างๆในทะเลทรายครับฮูแมนยูน ทูรานคาการ และกาซาฟเนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชารัมชาในการรวบรวมเมืองต่างๆนะครับดังนั้นชารัมชาฮูแมนยูน ทูรานคาการ และก็กาซาฟเนี่ยจึงน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะโดยระยะเวลาของรัชสมัยกษัตริย์ชารัมชานั้นเนี่ยทางตัวเกมไม่ได้ระบุออกเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่าเขาได้ปกครองดินแดนทะเลทรายนานขนาดไหน แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับตัวของชารัมชาก็มีผู้สืบสายเลือดตัวน้อยนามว่าอาทาเซีย ซึ่งอาทาเซียนะครับก็เกิดขึ้นมาจากชารัมชาและราชินีของเขานะ ตรงนี้ครับทางตัวเกมไม่ได้บอกนะครับว่าราชินีหรือภรรยาของชารัมชาเนี่ยมีชื่อว่าอะไร ซึ่งผมก็วิเคราะห์เอาเองนะครับตัวของราชินีเนี่ยครับน่าจะเป็นองค์หญิงจากประเทศใดประเทศหนึ่งที่ตัวของชารัมชา และเหล่าลูกน้องของเขานะครับไปพบเข้าไม่ว่าจะเป็นฮูแมนยูน ทูรานคาการ และก็กาชาฟนะครับพวกเขาเหล่านี้ทั้งหมดน่าจะเคยเห็นองค์หญิงคนนี้มาก่อนนะและผมก็ยังเชื่อด้วยนะครับว่าราชินีคนนี้น่าจะมีหน้าตาที่งดงามเอามากๆครับตัวของชารัมชาจึงถูกใจและจับมาเป็นแม่ของลูกนะตัดภาพมายังอีกฟากหนึ่งของทะเลทรายครับณที่แห่งนี้เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยทะเลอันกว้างใหญ่สถานที่แห่งนี้ครับมีชื่อว่าออร์กานาเป็นเมืองที่ถูกปกครองโดยเหล่ากษัตริย์ทั้ง 29 คนครับโดยกษัตริย์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีชื่อนำหน้าว่าเดโดยเหล่าเดเนี่ยก็มีกันทั้งหมด 29 คนครับเราจะเรียกพวกเขาในอีกชื่อหนึ่งว่า 29 เดซึ่งเดิมทีนั้นก่อนที่จะเกิดมาเป็นเมืองออร์กานาขึ้นนะครับบริเวณสถานที่แห่งนี้เป็นถิ่นการออกล่าของกลุ่มโจรสลัดมากมาย ดังนั้นเพื่อเป็นการยุติความขัดแย้งของกลุ่มโจรสลัดครับเหล่าผู้นำของโจรสลัดทั้ง 29 คนเนี่ยจึงตกลงแบ่งอำนาจกันอย่างเท่าเทียมกัน และได้สร้างเมืองออร์กานาขึ้นมา มันจึงทำให้เมืองออร์กานาในตอนนั้นครับเป็นเมืองที่ค่อนข้างถือได้ว่าเจริญรุ่งเรืองพอสมควรเลยนะเพราะว่าถูกปกครองโดยเหล่าโจรสลัดทั้ง 19 นะครับเป็นเมืองท่าที่ใหญ่มากๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับโจรสลัดเนี่ยก็ยังคงเป็นโจรสลัดอยู่วันยังค่ำตัดภาพกลับมายังทะเลทรายครับการปกครองของชารัมชาราชาเหนือราชานั้นเนี่ยยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆตามปกตินะแต่แล้วอยู่มาดีๆวันหนึ่งครับชารัมชาของเรากลับเสียชีวิตลงด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่อาจทราบได้ซึ่งตัวเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นครับตามขนบธรรมเนียมปฏิบัติบุตรของกษัตริย์นั้นก็จะได้ขึ้นครองราชย์ต่อไปซึ่งในตอนนี้ครับสายเลือดของชารัมชานั้นก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คืออาทาเซียแต่อาทาเซียในตอนที่ขึ้นครองราชย์ครับเขายังมีอายุที่น้อยและเด็กจนเกินไปทำให้เหล่าผู้ที่หวังในบัลลังก์อำนาจนั้นเนี่ยเพ่งเล็งที่จะครองบัลลังก์แทนกษัตริย์ตัวน้อยอยู่เสมอครับซึ่งในจังหวะนี้นั่นเองครับกษัตริย์แห่งเมืองซาเลอย่างทูรานคาการกษัตริย์ที่ถูกแต่งตั้งโดยชารัมชาเนี่ยเขาได้ลอบวางแผนปลงพระชนกษัตริย์น้อยครับจนในที่สุดทูรานคาการก็ได้รับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนกษัตริย์ทำให้เขามีอำนาจขึ้นมาครับแต่อำนาจที่ได้มาด้วยวิธีการสกปรกแบบนี้แน่นอนว่ากษัตริย์องค์อื่นย่อมต้องไม่พอใจอย่างแน่นอนครับเมื่อข่าวการจากไปของกษัตริย์ตัวน้อยอาทาเซียเนี่ยได้ยินไปถึงหูของกษัตริย์ฮูแมนยูแห่งนครไพลินทูเลทูลาฮูแมนยูนะครับจึงได้นำกองกำลังของตัวเองมายังเมืองกูราบัตและจัดการกับทูรานคาการผู้ชั่วร้ายลงไปได้สำเร็จทำให้ในตอนนี้ครับบัลลังก์ของราชาเหนือราชาจึงว่างอีกครั้งเมื่อเป็นดังนั้นตัวของฮูแมนยูเนี่ยจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการอภิเษกสมรสกับราชินีของชารัมชาและได้สมญานามกลายเป็นฮูแมนยูกูการตรงนี้เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าองค์หญิงของชารัมชาหรือราชินีของชารัมชานั้นเนี่ยน่าจะรู้จักกันกับฮูแมนยูแล้วก็เหล่าลูกน้องของชารัมชาอยู่แล้วนะครับผมจึงคิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้ครับที่ตัวของฮูแมนยูนั้นเนี่ยน่าจะเล็งตัวขององค์หญิงคนนี้มานานแล้วซึ่งพอสบโอกาสแบบนี้เขาจึงอาศัยจังหวะนี้นั่นเองครับนำองค์หญิงมาครอบครองเป็นของตัวเองแต่มันก็เป็นเช่นเดิมครับเปรียบเหมือนกับว่าบัลลังก์แห่งราชาเหนือราชาบัลลังก์เนี่ยครับมีคำสาปถูกสาปเอาไว้ฮูแมนยูนกูรานคาการนั้นปกครองบัลลังก์ราชาเหนือราชาได้เพียงไม่นานตัวของเขาก็ถูกสังหารลงไปในเหตุการณ์จลาจลของยินครับซึ่งในเหตุการณ์จลาจลของยินเนี่ยตัวเกมก็ไม่อธิบายรายละเอียดอะไรให้เราทราบมากมายนะบอกแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นการจลาจลของยินแต่ผลพวงจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับตัวของฮูแมนยูนั้นเนี่ยถูกตัดหัวและหัวของเขาก็ถูกส่งไปที่เมืองซาเลครับซึ่งก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะครับว่าทำไมจะต้องตัดหัวแล้วก็ส่งไปที่เมืองซาเลด้วยอีกทั้งยังไม่ทราบเหมือนกันครับว่าใครเป็นคนทำหลังจากนั้นไม่นานครับเหล่ากษัตริย์ของมนุษย์ทั้ง30พระองค์ที่ไร้ซึ่งผู้นำเนี่ยก็ได้สร้างสัญญาพันธมิตรร่วมกันนะครับแต่ด้วยความวุ่นวายของสงครามในตอนที่ไม่มีบัลลังก์ณเวลานั้นครับใช้เวลาไม่นานครับกษัตริย์ที่เป็นพันธมิตรกัน30พระองค์เนี่ยก็ได้สิ้นลมหายใจลงไปทั้งหมดทำให้ในตอนนี้ครับบัลลังก์ราชาเหนือราชาของเรามนุษย์ในทะเลทรายเนี่ยก็ว่างเปล่าอีกครั้งครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในช่วงเหตุการณ์วุ่นวายเนี้ยยังคงเหลือกษัตริย์อีกหนึ่งคนที่มีความสนิทชิดเชื้อกับชารัมชาอย่างที่ผมบอกไปครับว่า ชารัมชานั้นได้แต่งตั้งคนของเขาให้เป็นกษัตริย์ทั้งหมด 3 คนนะเท่าที่ตัวเกมเนี่ยเปิดเผยออกมาให้เราได้รู้ครับคนแรกฮูแมนยูนคน2ทูรานคาการและคนที่3กาชาฟในตอนนี้ครับฮูแมนยูนและก็ทูรานคาการเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วจะเหลือก็เพียงแต่กาชาฟเท่านั้นซึ่งกาชาฟเนี่ยครับก็หนีไม่พ้นความหน้ามืดตามัวในพลังอำนาจเหมือนกับเพื่อนๆของเขาในยุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายแบบนี้ครับตัวของกาชาฟก็ก้าวเท้าลงมาเล่นในเกมการเมืองเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันตัวของเขาเนี่ยได้ออกกวาดล้างหัวขโมยทุกหนทุกแห่งและตามปราบเมืองต่างๆทั่วทั้งทะเลทรายจนในที่สุดครับกษัตริย์ชาวมนุษย์ที่ไร้ซึ่งผู้นำมานานเนี่ยต่างก็ยอมรับเขานะครับแล้วก็มอบสมญานามให้ว่ามวลซัมคาการผู้เป็นมหาคาการแห่งคาการทั้งปวงโดยหลังจากที่ตัวของกาชาฟนะครับได้รับบัลลังก์ราชาเหนือราชามาปกครองแล้วเนี่ยเขาก็ได้ออกจากเมืองกูราบัตและทำการเปลี่ยนเมืองหลวงของทะเลทรายกลายเป็นเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ครับต้องบอกก่อนนะครับสำหรับใครงงเนี่ยผู้ที่ได้รับบัลลังก์ราชาเหนือราชาส่วนมากเลยนะครับเขาก็จะเดินทางไปที่กูราบัตเพื่อครองบัลลังก์ณที่แห่งนั้นนะโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสาเหตุที่ผู้ครองบัลลังก์ราชาเหนือราชาแล้วต้องเดินทางไปกูราบัตก็เพราะว่ากูราบัตครับเปรียบเสมือนกับเมืองหลวงของเหล่าราชานะมันเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเหล่ายินและเหล่ามนุษย์นะครับอีกทั้งยังเป็นเมืองที่ตัวของออลอามาหรือสกาเลตคิงของเราเนี่ยแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นเป็นที่แรกนั่นเองครับดังนั้นผู้ที่ได้รับบัลลังก์ราชาเหนือราชาเนี่ยจึงต้องเดินทางมาที่กูราบัตนั่นเองแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับเหตุการณ์ที่กาชาฟเจอนั้นก็ไม่แตกต่างจากเพื่อนๆของเขากาชาฟหรือมัวซัมคากันก็ไม่สามารถที่จะปกครองบัลลังก์ได้นานครับหลังจากที่เขาย้ายเมืองหลวงมาตั้งเมืองหลวงใหม่ได้ไม่นานเนี่ยอาณาจักรที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยเรายังไม่รู้จักแม้แต่ชื่อด้วยซ้ำนะแต่ก็กลับต้องพบเจอกับการจราจรครั้งใหญ่จนทำให้เมืองหลวงที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ครับถูกเผาอยู่7วัน7คืนซึ่งนี่ครับก็กลายเป็นจุดจบของกาซาฟนั่นเองประชาชนที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ต่างก็หนีตายไปยังเมืองนครไพลินทุเลทุลาบ้างก็กลายไปเป็นคนรับใช้บ้างก็กลายไปเป็นช่างฝีมือหรือบ้างก็กลายไปเป็นนักดนตรีครับแต่เรื่องราวของบัลลังก์เลือดแห่งทะเลทรายนี้ก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ครับระยะเวลาได้ผ่านพ้นไปบัลลังก์ราชาเหนือราชาก็ยังคงว่างอยู่จนในที่สุดครับก็เริ่มมีคนที่จะคิดครอบครองบัลลังก์แห่งอำนาจนี้อีกครั้งณเมืองทุเลทุลาในตอนนี้ถูกปกครองโดยกูดาสตัวของกูดาสเนี่ยครับเขากำลังถูกน้องชายแท้ๆของตัวเองก่อการกบฏขึ้นโดยน้องชายของเขาเนี่ยอ้างว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคาการการต่อสู้ของสองพี่น้องครับดำเนินต่อไปอย่างยาวนาน3วัน3คืนในตอนแรกเนี่ยตัวของกูดาสไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสชนะแล้วครับแต่อยู่ดีๆก็ได้มีภาพลวงตาลึกลับบางอย่างปรากฏขึ้นมาทำให้ตัวของกูดาสเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะน้องชายของตนเองได้สำเร็จซึ่งเมื่อพ่ายแพ้ให้กับพี่ของตัวเองครับกองกำลังที่ตัวของน้องชายของกูดาสเนี่ยเตรียมเอาไว้ที่เมืองกูราบัตเมื่อได้ยินข่าวการพ่ายแพ้ของเจ้านายตัวเองพวกมันก็ได้หนีออกไปกันจนหมดแต่ถึงแม้ว่าตัวของน้องชายกูดาสจะพ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับเขาก็ยังสามารถหนีจากเงื้อมือของพี่ชายของเขามาได้โดยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากูดาสเนี่ยไว้ชีวิตน้องชายของตัวเองหรือว่าน้องชายของกูดาส สามารถหนีออกมาได้ด้วยฝีมือของตัวเอง ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่ตัวของกูดัสได้รับชัยชนะมาแบบปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ เขาก็ได้ประกาศให้ตนเองเนี่ยกลายเป็นกษัตริย์ที่มีนามว่าซาเลฟดาวเล เขายังได้อ้างกับประชาชนอีกนะครับว่าราชาสกาเลตคิงในตำนานนั้นได้มาปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา อีกทั้งสกาเลตคิงยังมอบภาพลวงตาที่ทำให้ตัวของซาเลฟดาวเลของเราเนี่ยสามารถที่จะขึ้นครองเป็นกษัตริย์ได้ ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่กูดัสเนี่ยเขากุขึ้นมาเอง เพื่อที่จะได้ครองบัลลังก์ราชาเหนือราชาได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับสกาเลตคิงของเราเนี่ยสีมองเทงแล้วก็เสียสละตัวเองในการปิดผนึกหรือชำระล้างพลังความรู้ต้องห้ามไปแล้ว ดังนั้นการที่เขาจะมาปรากฏตัวแล้วก็มอบให้ใครสักคนเป็นกษัตริย์เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกดังนั้นเนี่ยก็มีเพียงเหตุผลเดียวก็คือไอ้เจ้าตัวกูดัสเนี่ยมันกุเรื่องนี้ขึ้นมาเองครับเพื่อที่จะได้ครองบัลลังก์ได้ง่ายๆ หลังจากนั้นครับตัวของกูดัสก็ได้ย้ายออกจากเมืองทุเลทุลาเดินทางมุ่งหน้าไปยังกูราบัตและก็ทำให้กูราบัตเนี่ยกลายเป็นเมืองหลวงอีกครั้งครับดังนั้นตอนนี้ครับบัลลังก์ราชาเหนือราชาจึงมีกูดัสหรือซาเลฟดาวเลกลายเป็นผู้ครองบัลลังก์ครับหลังจากนั้นครับตัวของซาเลฟดาวเลเนี่ยก็ได้ประกาศรับสมัครพนักงานเพื่อที่จะเผยแพร่รูปปั้นของราชาสกาเลตคิงให้กระจายไปทั่วดินแดนทะเลทรายอีกครั้งระยะเวลาแห่งชัยชนะและการครองบัลลังก์ของซาเลฟดาวเลนั้นเนี่ยดำเนินไปค่อนข้างเนิ่นนานถึง10 ปีเลยทีเดียวครับซึ่ง10 ปีแห่งความผาสุกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งฝนพร่ำยามพลบค่ำนะเหล่าประชาชนเนี่ยจะรู้จักกันในชื่อนี้โดยในปีเดียวกันนั่นเองครับโดยความยิ่งใหญ่ของกูราบัตที่กลับมาอีกครั้งเมืองออร์กานาแห่ง 29 เดย์เนี่ยก็ได้ถวายเครื่องบรรณาการจากแดนไกลมาและได้ทำข้อตกลงกับกูราบัตยุติการคุกคามดินแดนแห่งกษัตริย์ซาเลฟดาวเลไม่เพียงเท่านั้นครับพวกเขายังสร้างสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันด้วยซึ่งข้อตกลงนี้จึงทำให้ซาเลฟดาวเลเนี่ยไม่ไล่ล่าปล้นสะดมสินค้าหรือผู้อื่นอีกต่อไปใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขณดินแดนทะเลทรายครับแต่ใครจะไปรู้กันล่ะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะเกิดเหตุการณ์นองเลือดขึ้นอีกครั้งที่เมืองกูราบัตซึ่งเพื่อนๆก็สามารถติดตามกันได้ในสรุปเนื้อเรื่องทะเลทรายใน EP ที่ 3.5 นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วของทะเลทรายที่มีเรื่องราวยุ่งเหยิงแห่งนี้เกิดขึ้นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ